สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คิดถึงอิหร่ายูกิกันบ้างไหมเอ่ย แอดก็คิดถึงนะคะ แอดคิดถึงลูกสาวคนเก่ง ช่วงนี้น้องให้เวลากับเรื่องเรียนค่ะ แล้วก็ดูแลบ้านที่จังหวัดอุดรนะคะ ก็เลยยังไม่ได้รับงานเยอะค่ะ แอดก็เลยนำคอนเสิร์ตเก่าของอีหล่ามาให้ชมนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่งาน ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เราไปรับชมความน่ารัก แล้วก็ความสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลของคอนเสิร์ตยูกิแบนด์กันเลยค่ะ
หน้าเวทีได้ยินไหมคะ ได้ยินอยู่เนาะโอเคค่ะ ขอกลับมาเป็นไฟโซนักร้องกันไป ยูกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ยูนานไหทองคำสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวสมุทรปราการ และก็ทุกท่านที่มาให้กำลังใจ
ครับ
นะคะ จากที่ใกล้ที่ไกลทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานนิยมเฟสติวัลเทศกาลว้าวค่ะ
ว้าวสุดๆเลยนะฮะวันนี้
ว้าวสุดๆเลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยที่โอกาสกับพวกเราขออนุญาตอ่านรายชื่อเป็นหนึ่งนะแม่นะนะคะขอบคุณบริษัท
ฮะ
N Sprite Park จำกัดนะคะและห้าง Imperial World สำโรงนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้เมื่อกี้นี้ตกใจกันไหมคะหน้าเวทีจ้าตกใจนิดนึงเนาะแม่เนาะโอ้นึกว่าไฟช็อตนักร้อง
โอ้ น่ารัก แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆวันนี้มาเหนียวแน่นมากนะฮะ
ค่ะหมายถึงเราเหนียวใช่ไหมตอนนี้ร้อนมาก
โอ้ขึ้นมาเพลงแรกนะฮะ
ร้อนไหมคะหน้าเวทีร้อนไหมคะ ไม่ร้อนเนาะแม่โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่บ้านน้องยูด้วยนะคะวันนี้
อ๋อ ด้านหลังเห็นชัดใช่ไหมฮะเห็นน้องยูตัวเล็กไหมฮะ
ด้านหลังบอกว่าน้องยูตัวเล็กแต่ว่าเห็นหน้านักร้องชายชัดมากตอนนี้
โอ้ ถ้าใครเห็นไม่ชัดนะครับผมขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะฮะวันนี้เราพร้อมที่จะทำการแสดงมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตให้ทางทีมงานเราเช็ค
ค่ะ ค่ะ
ระบบนะครับผมสักครู่หนึ่งละกันครับผม
ขออภัยด้วยนะคะวันนี้อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะทางระบบทางเทคนิคนิดนึงเนาะโอ้ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับผม อ๋อ โอ้มาแล้วครับผมมาลัยของเขา
ทุเรียนเมื่อกี้เพิ่งดูเลยขอบคุณนะคะ
ผมเล็งทุเรียนก่อนเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นมาแต่ไกลนะครับผม
ขอบคุณแม่ลิชวีด้วยนะคะขอบคุณคะ
โอ้ ยน่ารักมากๆครับผ่มโอ้ ทุเรียนครับผม ภูใหญ่ๆโตๆของดีของ เอ็มพีเรียลสำโรงด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ หน้าเวทีได้อะไรกลับบ้านกันบ้างคะอ๋อมีโดนัทด้วยขอบคุณค่ะ
แม่ปองเรียกครับผม โอ้ ขอบคุณโดนัทแล้วก็
ขอบคุณนะคะโอ้อันนี้ค่ะโอเค
น่ารักมากๆเอ้ย
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวแบ่งให้ทีมงานด้วยเนาะ
มียังให้อ้ายซอยบ่อีหล่ะ
ฮะ
มียังให้อ้ายซอยอยู่บ่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ถือไหวค่ะ
โอ้ยโอเคครับผมจัดมาให้หนักๆเลยนะครับวันนี้
วันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่าเราไม่ได้มาดนตรีสดเนาะก็อาจจะมีแบบสะดุดบ้างหรืออาจจะจบเพลงแล้วงงๆกันบ้างนิดนึง
ครับ แต่ว่า
นะต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแต่ยังไงก็แดนเซอร์หน้าเวทีพร้อมไหมคะ
ครับผม
อ๋อคือคอยแท้
หลับกันหรือยังครับเนี่ยโอ้อันนั้นดีดกว่าเพื่อนเลยนะฮะ
ไหน
คนนั้นเขาดีดกว่าเพื่อนนะน่ะ
โทรหาลูกสาวตั้งแต่9 โมงเช้าบุได้นี่
โอ้ น่ารักจริงๆฮะ
ฟังหมอลำออกกันไหมคะแม่จ๋า ออกใช่ไหมคะอ้าวในช่วงแรกเดี๋ยวเราไปแบบสายหมอก่อนก็แล้วกันค่ะเอาจวดกันเลยอาจารย์หัวโลกเศร้าเบอร์ดี
พร้อมที่จะสนุกแล้วส่งเสียงดังๆหนึ่งเจ
สุดยอด ยาวไปกับพวกเราในช่วงแรกกันแล้วกันนะคะ
ครับผม ผลงานเพลงนี้จัดให้ทุกคนที่ลืมพูดซิปมาแล้วกันฮะ
หน้าเวทีมีใครลืมหรือเปล่าจ๊ะ
มีคนไม่ได้ใส่มาหรือเปล่าดีกว่าฮะ
นักร้องชายลืมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่ได้ใส่มาฮะ
โห แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบอกหุ่นมาโชว์คือข้าแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา
ยังไง หุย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 ไป
ขอบคุณนะ
เฮ้เฮ้
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าตามาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้ขอบคุณรูปหล่อ
ลืมอะไรฮะ
ลืมหูสิลืมหูสิ โอ้ โอ้ละนา เกือบไม่ถึง ขอบคุณนะคะ
หุยหุย
โอ้โอ้โอ้ลืมหูสิลืมหูสิโอ้ ลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ้ ละนา ลืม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 หูสิลืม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 หูสิลืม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 หูสิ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  เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบอกโหดมาชอบคือขาแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหายแท้นอ โอ้ ฮะโอละนา
วันนี้มีหลายสีฮะคละเคล้ากันไปสีรุ้ง
สีไหนคะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าตามาพร้อมคงสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้ขอบคุณรูปหล่อ
ยังไงยังไงยังไงฮะ
ลืมหูสิลืมหูสิ โอ้ ฮะละนา เอ๊ะ
โย
หอมไก่ทอดจังเลย โอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิโอ้ ลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ้ ฮะโอ้ละนา ลืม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 หูสิลืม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 หูสิลืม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 หูสิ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 โอ้โห
แดนเซอร์ได้ใส่มาไหมฮะ ตรวจเช็คด่วนนะครับผม
บอกเลยว่าวันนี้ไม่
ตรงนี้ใส่แพมเพิร์สอย่างเดียว
เอ๊ะ ผู้ชายในฝันวันนี้มีไหมคะ
เดี๋ยวพี่เป็นให้ก็ได้ฮะ
โอ้
ขอเสนอตัวฮะวันหนึ่งก็ได้
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
จริงหรือเปล่า
เมื่อคืนน่ะฝันดีน่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอด
ยอด
พาไปเที่ยวดูนะอยู่ข้างใน พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูให้ตั้งหลายคนนะเสียบเงินเสียบเงินตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เป็นการพูดที่สิ้นหวังมากเลยนะแม่
เพื่อแบบแม่บอกว่าเอาให้แม่เตรียมตัวก่อนไหม
เอารอบต่อไปนะแม่รอบต่อไปนะ
โอเคเตรียมตัวนะครับผม
เอ๊ะ ตี 5ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซีกระซิน่ารักน่าตี
หยิกตรงไหนดีฮะ เอาตรงหน้าเลยเหรอ
เที่ยงมาออดออดซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่บางๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
คิดก่อนนะ
ความคิดนะพอหยุดลงปั๊บเอาลุกนักลุกนักเข้าใจเข้าที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจังฮะ
น่ารักมากครับผม เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
ขอบคุณค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซีกระซิงน่ารักน่าดี
ยังไงฮะ
เพียนมาอ่อนอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะแค่ผ้าทันที
โหดจังเลย
ความคิดแล้วก็หยุดลงปั๊บอะหมุกหมักหนุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสิแม่เสียดายจัง
เสียดายจัง
อ๋อนึกว่าจะเป็นอย่างอื่น
ถ้าเป็นอย่างอื่นทุกคนจะมองผมภาพเปลี่ยนไปทันที
วันนี้ไม่ได้แม่มาเยอะ
วันนี้แม่มาเยอะฮะ
ขอบคุณด้วยนะคะน่ารักมากเลย ยายลันที่ตอนสาวๆผิวพรรณตาคมสมใจ ฉันจะหลอกลาตอนย้อนไป อายุแก่ได้วัยจะพอดี พอทุ่มมาตกกระแตนองเยื้องกายละช่างแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายลันโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายลันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้อมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก่งนำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงละลายต้องทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆมายักย้ายละสายเอวก็ดีสายที่ว่าดีได้เกินละกี่กันนะ
โยกไว้โยกไว้
โอ้ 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 ละนา สาวหมอลำจำได้
โยกไปโยกไป หุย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 ไป
โอ้ พิธีกรเอาด้วยไหมคะ บัดนี้ยายลำแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง
พิธีกรมาแล้ว
เดียวแรงก็รังมีลูกน้อยนางพักมีเอาใจเอาเป็นอาชีพต้องไปมาชูตั้งแต่เราโตยังมาดูกันไม่ได้ มาดังแรงกันเจ้าแววสะใจข้ จะดูก็ไปที่พัทยาพาดพง โอ้โห
วันนี้ไม่ต้องไปถึงพัทยาพัฒพงศ์ฮะ
อ่ะทำไมคะ
มาเอ็มพีเรียลสำโรงก็เจอฮะ
บ้านก่อนมาสุดดาวลูกไก่เล่าดิไหม
สุดยอดเลยฮะ
ถ้าพี่เกล
โอ้โห
ได้ โอ้ขอบคุณนะคะ
ยูกิพิธีกรเขายังไม่เห็นท่าเราเมื่อวาน
ท่าไหน เฮ้ย บัดนี้อย่าละแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรียวแรงมารังมีลูกน้อยนางพัดมีเอาใจอาเป็นอาชีพต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดพง เอ๊ะ
หน้าเวทีร้อนไหมร้อนไหม
เอ๊ะ โมจีมันอยากรอมันทา ปากยางนามันเกยกันเริกเมื่อจับตุกีทาอ้อยจื้อตามเกลือ มีกำเนิดกึดแจรัวสีเรื่องรอไตรอ้าวสมัยสองไง มอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่คดีเรือแม่ต้องจูเรือแม่ต้องจีกับเรือคดีนอนไว้เลียนองทางตัวคลังอยู่ คือจีพาตัวเพื่อสราตามสลาตามเราหยุดโรยปัญญาแสดงลูแสดงทองเกิดบอกกับปองกาวโหมันเดือโหมันเดือ เอ๊ะ โมจีมันอยากรอมันทา บางอย่างนามันเกยกันเรื่องเมื่อจับตุกีทาอ้อยจื้อตามเกลือคนนี้กันนึกกึดแจ๊รัวสี เรื่องรอไกลอ้าวสมัยสองไม่ มอเตอร์ไซค์จีรัวแต่คดีเรือแม่ต้องจูเรือแม่ต้องจี ตัวเรือคดีนอนไปเลียนองทา ตัวคลังอยู่มันคือจีพาตัวเพื่อสราตามสลาตามเราโปรดปัญญาแสดงลูแสดงทอง กับปองกาโหยมันเดือโหมันเดือขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าสีเสื้อ สีเสื้อเด่นมาก ขอบคุณค่ะ ของแท้ของแท้
ยังไงอะครับคุณยูฮะ
โอ้โหมากกวนมากเลยวันนี้
ยูกิไหทองคำยูนั้นไม่กลัวหรอกฮะมาเหรอฮะ
ไม่กลัว
ทีมผมด้วย
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะ
ของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
แกโคตรเทละแกเทสูดแถวบาราชันมองสะดุดแกโคตรเทละแกเทสูดแถวบาราชันมองไม่หยุดแกเทสูดนะโอ้ยเลยติงนังนังติงนังโอ้ยเลยจะกระโปงลิงของแท้บอกเลยละของจริง
ยังไงของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูถีบแท้กูถีบแน่มึงโดนตีนถีบหน้าก็แท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่หลอมึงก็ดูทั่วกูถีบหน้ามึงมึงอย่ามาดู
คนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วก็แทกวันหนามึงก็โยกมากระแทก
ข้างหลัง
วันหนามึงก็ลุดไปกระแทกกระช้อนแล้วก็ช้อนกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทกของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
ขอเสียงของแท้ได้แล้ว สุดยอด
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
แกโคเทละแกเทสูดแถวบาลชันมองสะดุดแกโคเทละแกเทสูดแถวบาลชันมองไม่หยุดแกเทสุดนะโอ้ยเลยติงนังนังติงนังโอ้ยเลยจะกระโปงลิงของแท้บอกเลยละของจริงอะไรเนี่ย
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูถีบแท้กูถีบแน่มึงก็โดนตีถีบหน้ากันไหนของแท้มึงก็ดูไปกูของแท้
คือคนเมาเนี่ย
ของจริงไม่หลอกมึงก็ดูถูกกูถีบหน้ามึงมึงอย่ามาดูเอ้า
คนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทก
คนไหน
แทกหนาแล้วกูถีบแล้วก็แทกวันหนามึงก็โยกมากระแทกวันหนามึงก็ลุดไปกระแทก
อย่าลง
กระช้อนแล้วก็ช้อนกระแทก
กระโถกกระทากระโถกกระแทก
ของแท้แท้หวา ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้ล่ะ ของแท้แท้หวา ของแท้ ของแท้แค่นี้ล่ะ ของแท้แท้หวา ของแท้ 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 ของแท้แท้หวา แค่นี้ล่ะ ของแท้แท้หวา
เฮ้ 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 มาเลย มาเลย มาเลย
ก็มาดิครับ ไอ้เต้ายูกิเอ้ย
สนุกสนานมากๆ เลยนะคะ คนมาให้กำลังใจอีหล่ายูกิเยอะมากเลย และที่สำคัญนะคะ พิธีกรก็น่ารักมากๆ มาร่วมแจมร่วมสนุกกับยูกิแบนด์ น่ารักน่าชังจริงๆ เลยค่ะพิธีกรนะคะ ชุดก็น่ารักมากๆ โดนน้องยูกิแซวไปยกหนึ่งเลยนะคะ น่ารักมากๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆ นะคะ จากเฟซบุ๊กของแม่ยลดาค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ